ครับ สวัสดีครับ ทุกทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชายหาดหนองแฟบ อำเภอเมืองมาบตาพุดระยอง ครับผมช่วงเช้าๆครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ ก็เข้ามาดูวิถีชีวิต อาชีพ ประมงพื้นบ้านครับ ช่วงเช้าๆครับ เป็นภาพที่ บรรยากาศที่น่ารักและสวยงามครับอืม ชาวประมงบางรายก็ แบกอวนขึ้นฝั่งครับ น่าจะไป ไปกู้กู้อวนมาครับ ชายหาดบริเวณจุดนี้เมื่อในอดีต ที่ว่ามีขยะเยอะครับ ช่วงนี้ แทบจะไม่มีเลยครับ ดูแล้วก็สะอาดตาครับอืม เนี่ยครับจากความร่วมมือ หลายๆฝ่ายนะ ทั้ง ภาคประชาชนภาครัฐ แล้วก็ชาวบ้านชาวประมงร่วมด้วยช่วยกันนะ ก็สะอาดครับเนี่ย เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ อืม เนี่ยครับ คนเราถ้าสำนึกดีสิ่งแวดล้อมก็ดีครับ เนี่ยครับสะอาดครับในจุดนี้ฮะ ครับยังไงก็แค่นี้ครับผมเก็บภาพมาให้ชมครับแล้วก็ส่งข่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะขอบคุณครับที่เข้ามาชม พยูนดำระยอง